กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ไกลเกิน <laughs> สวัสดีครับ
นี่สวัสดีแล้วเนาะเอาเลยแล้วเนาะ
สวัสดี FC พี่น้อยนะครับผม วันนี้ก็
ร้านผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านด้วยพูดแทนให้เลย <laughs> เอาก็
ไม่มีประธาน สนมหนา ตัวนี้เป็นเว็บฮอน สภาพสวยครับผม ต
ครับผัม
วนี้ฟิลเตอร์ ใยแก้ว
ครับ
ให้มี6ใบครับ
อาจารย์อีท
จานอิสตัวนี้
สวยงามเลย
นี่ด้านในดูได้เลย
โอ้อาจารย์อีทไม่ต้องไป
มัน
บรรยาย
มีใยแก้วอะไรเงี้ย
สรรพคุณหรอกเนาะใช่ไหม
เนี่ย
ตู้อาจารย์อีทไม่ต้องบรรยายสรรพคุณหรอก
ครับ ตู้ตลาดอยู่แล้ว
ตู้ตลาด
ใบละ 2,000
นี่ ไป 2,000
จ้า
มีอยู่6ใบ
ครับ
เอาหมดรถได้ไหมล่ะ
ได้ เอาหมดรถได้
ร้านของเราไม่เคยบังคับให้อาจารย์ทุกท่านมาซื้อนะครับชื่นชอบก็ซื้อเลยว่าพูดแทนเขาเลยฟังมาทุกคลิปแล้ว
นี่ อันนี้
อะไร
แหลมตองแปดสั่งมาอีก200ตัว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ได้ไหม
นะ
ขอราคาพิเศษได้ไหม
โชว์ได้แต่ยังไม่ได้แปะติ๊กเกอร์
มากี่ตัวนะ
200ตัว
มา200ตัว
จ้ะ
แหลมตองแปด
ตองแปด
มือหนึ่ง
ครับ
ขายอันละกี่บาท
550
550มือสองเราก็ซื้อ550ซื้อมือหนึ่งโอ้ซื้อมือหนึ่งเอาเลยพี่น้อง
550 <laughs> นั่นแหละ
ฮะตัวไหนใหม่ๆอีก
ตัวไหนมาใหม่นี่ซาเบส
ไอ้ขาวๆเมื่อกี้ยกไปทางไหนมา
นี่ซาเบส
ซาวเบสสองทาง
1,300
อู้ใหม่เลยดิ
สวยครับ
เอามือหนึ่งก็มีดิ
ไหน
นู่นอ่ะ
อันนี้มือหนึ่งอันนี้มือหนึ่งไอ้ตัวนี้ 1,700
DBX โปรเทคไปแล้วบ่
ปิดแล้ว
โอ้โหใครเอาไปเร็วแท้
ริบลิ่วเลยนี่
เอามาตินก่อนมาตินก่อนหมดยัง
มาตินหมดมาติน
มาตินอะไรขายดีเถอะ
11,900หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ครับ
โอ
ยังไม่ได้โพสต์หรอก
้
ไปหมดแล้ว
โปรเทคก็ไปแล้วนะ
มาถึกไปแล้วสภาพนี้อยู่ไม่นาน
ไปเท่าไหร่นี่
18,000
โอ้ นี่ยังไม่ได้ลงคลิปเลยไปแล้วเอาตัวไหนอีกไหม
ไม่ลงคลิป นี่
แบ่งพี่น้องเราหน่อยอ๋อปลั๊กโหลด
ปักโรด ตัวนี้ปักโรดพร้อมเล็ก
เทคครอน มือหนึ่งบ่
มือหนึ่งไม่ใช่มือหนึ่งหรอกมือสอง
เฮ้ย โห
มือสอง
ใหม่มากเลยนะ
ครับแต่สภาพสวย
เตอร์ไปทางโน้นลุงจะทำงานก่อน
อันนี้ เอาไป 4,500
4,500 พร้อมเหล็ก
ครับ 4,500 พร้อมเล็กนี่
โอ้โหใหม่เลยนะนี่ตัวนี้
สวยๆนี่มาใหม่
SAE
ครับ
ตัวนี้มี cross ด้วยดิ
มีอะไรให้เราคุณ
เดี๋ยวมันจะล้ม
แต่กำลังวัตต์ไม่รู้นะว่าเป็นตัวไหน ตัวนี้
อ๋อ6,500เห็นโอ้ยไอตัวนี้มัน
ครับ ไม่รู้ว่ามันกี่วัตต์
ตัวนี้คือ เอาแค่ power กับ mix ไปแค่นั้นนะ cross ไม่ต้องเพราะมี cross ในตัว
มันต้องมีนี่ซีดีอะไรของมัน5,500
เย้
เอาแค่นี้เลย
มี cross ในตัว 5,500
ครับเอาไปเลย
ซื้อ power แถม cross เลย
5,500
นี่48หาเยอะนะ
นี่มาใหม่
นี่อยากได้48ก่อนนะ
48 12,000 12,000ตัวนี้
เดิมไหม
เดิม
โอ้ใหม่เลยนะ
ครับครับ เออนั่นแหละ
อันนี้
นี่
XL
XL Actor
ครับ
800ตัวนี้
jumper
3,500 jumper
เปลี่ยนยี่ห้อให้เขาเฉยเลย
ร้อนหมดแล้วนะ
<laughs>
3,500
เอาตัวไหนอีกตัวไหนอีก
ไอ้ไหนมาใหม่อีกวะ
เอาของใหม่ๆแล้วเราไม่ทำคลิปอันเก่าแล้ว
โอ้นี่ของถูกอยู่นี่
ไหน
อยู่ใต้นี่
นี่ที่เด็ดเลยใช่ไหม
นี่
โอ้ JBL
JBL สภาพ ใช้งานปกติ นี่
ขับ 12
โมลูมอาจจะมีคอกแคกหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ขับกลางแหลมขับแหลมคลัด
1,200
ดูราคาเนาะ 1,200
1,200 <laughs> เอาโลด
ขับ12นิ้วได้นะพี่น้อง
ได้
อู้ยุงเยอะมากเลย
ครับยุงเยอะยุงเยอะ
เอาตัวไหนอีกมา
ด้านหลัง
ตัวไหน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 
ด้านหลังไป มา
มาพาชมหน่อย
ด้านหลัง นี่แล็ก
ร้านเราง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับถูกใจก็ซื้อมา
ใส่ แล็กใส่วอเทค
โอ้ยเตอร์นี้ดิ
500 500
อันนี้500ป่ะ
ครับ
ใส่วอเทคเลย
ครับ แหลมตองเฟสมาใหม่
อ๋อนี่มือสองป่ะ
มือสองมาใหม่ตัวละ 400
ครับ ตัวละ400 บาท
ครับดังทุกตัว ตัวละ 400 บาท
อ้าว กิฟเหลือกี่ดอก
กิฟเหลือ2
กิฟเหลือ2ดอกละ3,700ใช่ไหม
ใช่ไปแล้ว4
อ้าวเน็กโซ่ด้วยนี่
นี่ อันนี้
เอา
3,000เน็กซอนไป3,700
3,700
ครับอันนี้มาใหม่
ครับ
PR
PR แม่เหล็ก2ก้อน
มีรอยซ่อมมา แต่สไปเดอร์อะไรสวยหมดเลย
นะ ครับ
สวยๆใช่มี4ดอก
เอาส้มทุกดอกเลยบ่ ดอกส้ม
ซ่อมมา
เอาเท่าไหร่ดี
นี่ดอกละ2,200
ดอกละ2,200
ครับจุดจิบ เหล็ก2ก้อน ตรวจเลยพี่น้อง
น่าสนน่าสนตัวไหนอีกเนาะ
ไปแล้วเด้อแปรผันแปรถามหา
อ้าวแปรผันบินแล้ว
บางคนว่านี่มันจะออกไหมมันแค่เรือบอก
เนาะขายเท่าโรงงานเนาะโรงงานต้องรอ3 เดือนเนาะใช่ไหมล่ะเอาจานอีท
นั่นแหละ จานอีทฮอนโหลดฮอนโหลด
ฮอนโหลดไหม โหลดไม้เอ้ยโหลดเรซิ่งโค้งบ่
ไม่รู้อ่ะไม่ได้แกะดูเลย
เนี่ยโหลดเรซิ่งโค้งนั่นแหละไม่ยากหรอกพี่น้องรู้จักอยู่
รู้แต่ว่าเป็นโหลดอ่ะ ดูแต่ว่าเป็นตู้กลางโหลด
ครับผม
ตัวนี้เอาไปไอ้ใบละ1,500
ใบละ1,500
ใช่1,500
อ๋อเอาอีตงอีโต้ไปอย่าง
1,500 อีโต้เหลือครบทุกใบ
อ๋อคนถามมาเยอะนะวันนั้นใครหาอีโต้อยู่ไหม
ใช่ นี่ แต่ดอกไปแล้ว4นะ4
เอามีคนแกะดอกเอา
ยังไม่ได้เกะเพราะว่ามันอยู่ในตู้นี่แหละเพราะว่าลูกค้าประจำผม
อ๋อก็
ถ้าใครจะเอาตู้เดี๋ยวผมเกะออก
อันนี้ตู้ใบเท่าไหร่
3,300
3,300 บาท
ใช่
มือหนึ่งน่าจะกว่านะ
38อ่ะ
แต่ตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะ
สวยครับสวย ตัวนี้
นี่เอา
นี่ก็นี่แหละดอกตามนี่แหละนี่
ครับ อันนี้วอเทคอ๋อวอเทค
ไปแล้ว
ตัว โปรส่งใช่ไหม
นี่เห็นไหม
โอ้โห
ดอกตัวนี้แหละสวยกิ๊บ ไปหา
โลกผีเสื้อไป
ผีเสื้อเหลือไม่กี่ใบเอง
มาแบ่งพี่น้องกันเนี่ย4 ใบเนี่ยแบ่งไหม
เอาไปเลยใบละ1,400
สภาพสวยนะ
เนี่ยใบละ1,400
ตัวนี้เป็นผีเสื้อที่แบบ
ใช่
ทำได้เนียนเลยนะ
มีงูจับเหล็กงูอะไรหมดเลย
ครับ
ตู้กลางผมก็หมดแล้ว เครื่องปั่นไฟสีแดงก็ไปแล้ว
โน
นี่ตู้เบสก็ไปแล้วนี่
เอาละเอานี่ M Audio เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวไปแล้วใบหนึ่ง
อ๋อมีคนซื้อใบเดียว
ใช่ไปใส่รถแห่2 4 6
อันนี้เทอร์โบนะ
2 4 6 8เหลือ9ใบ
เทอร์โบหรือ BV เนี่ย
เทอร์โบ
หน้าหัก
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ
อ๋อ
ตัวนี้ใบละ4,500 ใช่
ใช่ไหม เทอร์โบไหมใช่ไหมหน้าหักตรงไหน
มันเป็นเทอร์โบ ผมถอดอยู่
อ๋อ เอา
เป็นเทอร์โบ เหลือแค่นี้แหละ ตอนนั้นก็ ไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เหลือแต่เดิมๆมี
แต่
K2 ยังอยู่นะ
เดี๋ยวดู2 3ตัวนี้ไปแล้ว2
โอ้โหไปอีกแล้ว
เหลือแค่นี้
เอามา turn กันได้นะพี่น้อง
เทิร์นได้ครับเทิร์นได้
นะครับ พอดีวันนี้แวะมา
ใช่ครับเทิร์นได้เทิร์นได้ครับ
เอาสายไฟนะครับเอารอกยังอยู่ด้วยนี่ให้หาอยู่ไหมเห็น
หลอก2,000เอาไปเลยครับ
2 ตัน
ใช่ไอเสียงกลางที่พี่ทำคลิปไปหูอื้อเลยอ่ะ เนี่ย
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ดอก BM ก็หมด
จ่ายแล้วนี่มัดจำไป1,000
ว้าวนี่พี่น้อง
ไปหมดแล้ว
ขายเพลง
ขายเพลง
ขายเพลงแท้
ขายเพลงนี่
ขายเพลง อีคนคอมเมนต์เนาะ
เนาะ อ่ะตู้เย็นไหมใครจะเอาก็เอาเลยมา
ใช่ไหม
ไม่อยากเก็บไว้แล้ว
ฝุ่นเกาะแล้ว ถูกๆแล้วไหม
ถูกๆเลยมือหนึ่งนะ
มือหนึ่ง2 ประตู
ใช่ ผมให้แค่วันนี้วันเดียวนะ
มีเครื่องเดียว
ใช่ผมให้แค่วันนี้วันเดียวนะ ปกติ 14,500ผมลดให้ไปเลย
14,500
เหลืออยู่ 12,500 บาท
ลดไป 2,000 นะ
เอาไป
ขาดทุนแน่นอนงานนี้
ขาดแน่นอนไม่มันได้กำไรจากตัวนั้นแล้วก็มาลบกับตัวนี้
อ๋อมันมีอยู่2 เครื่องก็คือเฉลี่ย
ใช่สุดท้ายผมก็ได้ตัวละ500 บาท อ่ะเอาแค่วันนี้วันเดียวนะ
12,500 บาทประหยัดไปเลย
ใช่ครับ
2,000
เอาไปเลย
น
3 2 ฝา
ี่
นะ
เอา
ไปหาอะไร มียังระบาด
เหลืออะไรไหม
สายไฟสเป
ไม่ตองเก้าหมดเกลี้ยง
คอน หมดแล้วยังไม่ได้สั่งกำลังจะสั่งอีกอยู่
โอ้สั่งเลยเร็ว
อันนี้ก็ไปแล้ว ดอก
ๆนี่ครับผม
นี่แหละมีประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ network มาใหม่เนี่ย
นะอย่าว่าแต่ผมทำคลิปขายเพลงเลยผมอายเดี๋ยวพี่น้อง
ตัวละเอาสองตัวนี้300เอา
สองตัว300
network แหลม
ให้สองตัว300เลย
ให้200เลยอ่ะอันละ 100 นี่ขายชนทุนเลย
โอ้ให้200 อีก
ลูกค้าเอามา turn
โอ้อย่าว่าบาปผมหลาย
ครับนี่ turn ลูกค้าเอามา turn
สะเทือนกันหมดครับผม
อ่ะนี่
ถูกเพลงตัดสินใจกันเอาเองไป
โลไปเลยพี่นี่
นี่เอา
เน้นรับเองนะอ่ะ
8นิ้ว
ได้ดอกได้อะไรหมดเลยนี่
แต่ดอกเงือบบ่
ดอกแหลมล่างอยู่แต่ไอ้นี่นะขาดหมด
8 นิ้ว พร้อมแผงพร้อมเอ้ยพร้อมตู้พร้อมดอกไปเลย
ทั้งแผงไปเลยอันละ500เอง เอา
อันละ500ให้ดอกไป
ได้หมดเลยได้ดอก
ก็คือ 1,000 อ่ะ
ใช่ 2ตัวก็
เนี่ย
1,000 บาทให้หมดเลยเอาไปเลย
1,000 อ่ะ นี่เอา
ไม่เก็บแล้วอ่ะมันจิกะ
เนาะ กีกะสนามหลวง
นี่ โอ้ผ่านมันได้ไงวะ อ่ะนี่
นี่คัด EQ
มาใหม่ NTE 700
700 บาท
ครับ
เย่
เอาไปเลยใช้งานได้ไม่มีปัญหา
อันนี้เอาไปคัดมอนิเตอร์เนาะ
ได้700ครับ แพงนะ700
แพงเลยเนาะทำงานตั้งกี่วันวันละ350 2 วันเนาะ
2 วันได้ตังค์
เติมน้ำมันอีก
ใช่
อย่าไปดูถูกเงินนะ ต่อให้300ก็ถือว่าแพงนะทำงานบางคนนี่วันละไม่กี่บาทเองเราเห็นใจคนทำงานนะครับ
แล้วก็จะมีหนังร้าน
นั่ง
เหลือไม่กี่ชุดแล้วหมดแล้วพี่ หนังร้านเราก็จะหมดแล้ว
ร้านก็จะหมดแล้ว
นั่นแหละก็มีประมาณนี้
วิ โก้ขายไหม
ฮะ
ขายวิโก้ไหม
ขาย
<laughs> วิโก้พี่
ขาย ขาย
เอา 170,000เยอะ
เอา พี่น้อยผ่านนู้นไหม
<laughs> อะไร
พี่น้อยต้องผ่านทางผ่านดิ ไปทำชิปรถให้หน่อยวะ
วันไหน
วันนี้แหละพี่ผ่านพอดี
มันตามตูดไปไหมล่ะ
ก็เอาผมเอารถคันนี้ไป
ทำคลิปต่างหากเนาะ
ใช่ไอ้รถเอามาแล้ว2
โอเค
หัว
ถ้างั้นก็
ไปเจอกันที่นู่น
เดี๋ยวเจอกันที่ทางพาดแล้วกัน
ใช่ใช่โอเค
อ่ะคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ